สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนคะ ใครๆก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผิวพรรณที่สดใสถูกต้องไหมคะอ๋อก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบมากเลยที่ตัวเองนะ เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและผิวพรรณที่สดใสมากๆ วันนี้อ๋อเลยถือโอกาสมาเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพร่างกายและผิวพรรณของอ๋อกันค่ะ และเคล็ดลับที่อ๋อพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะดีน่าไวท์ C-Bio กลูต้านั่นเองค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเขาอัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่เกรดพรีเมียมแล้วก็ดีที่สุดมาให้เราแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดของเมลอนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ปกป้องผิวของเราจากมลพิษมลภาวะแสงแดดต่างๆ และช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ สว่างกระจ่างใสมากกว่ากลูต้าทั่วไปถึง 10 เท่าด้วยนะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดของ acerola cherry ค่ะ เปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ สารสกัดของเปลือกองุ่นและอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเขาจะเข้ามาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ฟื้นฟูดูแลผิวพรรณของเราให้สว่างใสมีออร่าค่ะ ลดปัญหาเรื่องของสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะ นอกจากนี้นะคะจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูกระตุ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวด้วยค่ะ ใครนะคะมีปัญหาเรื่องของผิวดำหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ หรือว่าผิวมีริ้วรอยแก่ก่อนวัยเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ทานตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนวิธีรับประทานง่ายมากค่ะ ทานวันละแค่ 1-2 เม็ดตอนที่เราท้องว่างก็เพียงพอแล้วค่ะ เห็นของดีมีคุณภาพขนาดนี้แต่ว่าราคาไม่แพงที่คิดนะคะ 1 กระปุกมีมาด้วยกันทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลผิวพรรณและร่างกายของเราได้ภายในตัวเดียวขอแนะนำเลยค่ะ ต้องดีน่าไวท์ C-Bio กลูต้าแค่กระปุกนี้เท่านั้นค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย